สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการซ่อนแชท Messenger ใน Facebook ของเรานะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นเข้ามาส่องหรือคนอื่นเข้ามาเห็นนะครับก็ในคลิปนี้นะครับก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger บนมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Messenger กันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกในส่วนของแชทนะครับ ที่เราจะต้องการซ่อนกันนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นแชทแชทนี้นะครับ หลังจากที่เลือกแชทกันได้แล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการกดไปที่ส่วนของแชทที่เราเลือกไว้นะครับ ค้างไว้กันได้เลยครับ เมื่อเรากดในส่วนของแชทค้างไว้กันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ จากด้านล่างแสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเก็บถาวรใน Pop up กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของเมนูเก็บถาวรกันแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าแชทนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของแชทที่เราเลือกเก็บถาวรก็หายไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าในส่วนของแชทซ่อนไว้ที่ไหนกันนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของโปรไฟล์ทางด้านบนซ้ายมือ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้น หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนหาในส่วนของแชทที่จัดเก็บแล้วกันนะครับ ก็แต่ละท่านอาจจะเมนูอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ให้เราหาแชทที่จัดเก็บแล้วนะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของที่แชทที่จัดเก็บแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังส่วนของแชทที่จัดเก็บแล้วนะครับ ก็ จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของแชทนะครับที่เราได้ทำการ จัดเก็บหรือได้ทำการซ่อนไว้นะครับ ก็จะ อยู่ใน อยู่ในนี้ทั้งหมดกันนะครับ ก็จะมีอยู่หลายแชทกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการซ่อนแชท Messenger นะครับไม่ให้คนอื่นเห็นและไม่ให้คนอื่น รู้กันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ